องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
ขอเจริญพรเจริญธรรมกับทุกท่านที่ได้มีโอกาสได้รับฟัง และรับชม อาตมาภาพพระครูสุธีวุฒิคุณ เจ้าวาดวัดโพธิคุณหรือวัดห้วยเตยอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก วันนี้ก็ อยากจะนำสารธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ฉุกคิดว่าการดำเนินชีวิตของเราในปัจจุบันเนี้ย ด้วยความที่สภาวะของทางสังคมนั้นบีบรัดจึงทำให้หลายท่านต้องใช้ชีวิตอยู่ บนความเร่งรีบนะบนความเร่งรีบ หรือมีเป้าหมายชีวิตนะที่ต้องการความสำเร็จ เป็นไปตามความรู้สึกของตัวเอง จนบางครั้งเนี่ยไปกระทบกระทั่งซึ่งกันและกัน บางครั้งเนี่ยการกระทบกระทั่ง ด้วยความขาดสติเพียงครั้งเดียวเนี่ย อาจจะนำซึ่งความเสียหายทั้งหมดเนี่ยมาสู่ชีวิตของเรา หลายคนหลายท่านเป็นบุคคลที่มีหน้าที่การงานมั่นคง แต่เพราะว่าควบคุมความรู้สึก ซึ่งเรียกว่าความโกรธไม่ได้ มันจึงนำความเสียหายมาสู่ ชีวิตของเราและครอบครัวอย่างมหาศาล วันนี้อาตมาภาพอยากจะมาชวนให้ท่านทั้งหลายลองคิดซิว่า หากว่าเราอยากจะให้ความสงบสุข เกิดขึ้นแก่ตัวเองและสังคมนั้น เราควรจะมีหลักคิดทางพระพุทธศาสนาอย่างไร อาตมาภาพนะจะน้อมนำหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัส ซึ่งเรียกว่าหลักสารานิยธรรมหกประการ สารานิยธรรมหกประการเนี่ยเป็นหลักที่ทำให้ เรานึกถึงซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นหลักธรรมที่ให้มนุษย์เนี่ยนึกถึงซึ่งกันและกันในคุณงามความดี และสร้างความสุขให้แก่สังคมได้ด้วย หลักหกประการเนี่ย จะมีหลักสามข้อแรกเนี่ยที่เกี่ยวเรื่องกับความเมตตา นั่นก็คือ เมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ความเมตตานั่นก็คือ ความปรารถนา หรือรักใคร่ให้คนอื่นนั้นมีความสุข นะอันนี้เรียกว่าความเมตตา เมตตานั้นเกิดขึ้นจาก การกระทำการพูดและก็การคิด ในหลักของพระพุทธศาสนาถือว่าหลักเมตตานั้นเป็นหลักใหญ่ เป็นหลักที่มองไม่เห็นไม่ได้มองเห็นความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่ยังเผื่อแผ่ความสุขไปสู่ผู้อื่นด้วย นะพระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ว่า เมตตานะก็คือธรรมคุ้มครองโลก นะเพราะฉะนั้นเมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นะการคิด การพูดหรือการกระทำ ย่อมเป็นเหตุทำให้เรานั้น มองผู้อื่นนะด้วยความรักปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ไม่ได้ปรารถนาให้ความสุขนั้นเกิดแก่ตัวเองเพียงอย่างเดียว การคิดแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าการดำเนินชีวิตของเรานั้นยังมีความเกี่ยวเนื่องกับผู้อื่น นะอันนี้เป็นหลักสามข้อเบื้องต้นเกี่ยวกับเมตตา ข้อที่สี่นั้นก็คือสาธารณโภคี ก็คือสิ่งต่างๆหรืออะไรต่างๆที่เราสามารถที่จะ ใช้หรือ ร่วมกับคนอื่นนั้น เป็นสิ่งที่เราต้องใช้และเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน คำว่าสาธารณโภคีนั้นก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีที่เป็นของที่เราสามารถแบ่งปันให้กันได้ ไม่ว่าจะเป็นของส่วนตัวของเรา ซึ่งเราอาจจะมีมากมายแบ่งปันให้คนอื่นหรือแม้กระทั่งของที่ใช้กันเป็นส่วนรวม เช่นทุกวันนี้เราขับรถไปบนท้องถนนเนี่ย ถนนนั้นเนี่ยก็เป็นถนนที่สร้างมาเพื่อส่วนรวม การจะไปไหนมาไหนเราก็เห็นว่าเราก็มีจุดหมายในชีวิตที่จะไป คนอื่นก็มีจุดหมายในชีวิตที่จะไป เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดเนี่ยด้วยจิตของเมตตาเป็นเบื้องต้นแล้วเนี่ยสิ่งของเราเนี้ยก็จะถูกแบ่งปันใช้สอย โดยที่เราทั้งหลายนั้นไม่ต้องไปเบียดเบียนหรือโกรธหรือแสดงความหงุดหงิดต่อบุคคลอื่นผู้ทำให้ความสะดวกสบายในชีวิตของเรานั้นเสียไป ต่อมาก็คือหลักธรรมข้อที่ห้าก็คือ ศีลสมัญญตา ศีลสมัญญตาเนี่ยเป็นกฎกติกาคือเรียกว่าศีล ข้อประพฤติปฏิบัติของคนในสังคม ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติก็คือเรานั้นต้องเคารพกติกาของสังคมว่า ในสังคมนี้มีกฎกติกาอย่างไรให้เราประพฤติปฏิบัติตาม ให้เราสามารถประพฤติปฏิบัติตามเพราะกฎกติกาของสังคมนั้นเพื่อให้ทุกคนในสังคมนั้นประพฤติปฏิบัติตามไปเป็นแนวทางเดียวกันท่านจึงเรียกว่าศีลสมัญญตาความเสมอด้วยการปฏิบัติที่เหมือนเหมือนกัน ข้อสุดท้ายก็คือทิฏฐิสามัญญตาคือความคิดเห็นของคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันนั้นต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกันถ้าเคารพก็เคารพกติกาเหมือนกันถ้าเห็นว่าสิ่งใดดีก็สิ่งนั้นก็ต้องประพฤติปฏิบัติเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะสองข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นสองข้อที่สำคัญมากเพราะว่าอะไร มนุษย์ที่อยู่ร่วมกันในสังคม ถ้าหากว่าคนใดคนหนึ่งนั้นผิดกติกาของสังคมแล้ว ย่อมนำความรู้สึกไม่ดีมาสู่อีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราคนในสังคมเนี่ยถ้าอยู่ร่วมกันด้วยศีลสมัญญาตาคือข้อประพฤติปฏิบัติที่เสมอเหมือนกันแล้ว ทิฏฐิหรือความคิดที่เสมอเหมือนกันแล้วเนี่ยความคิดแตกแยกหรือข้อประพฤติปฏิบัติที่ทำให้เกิดแต่ละฝ่ายนั้นเกิดความไม่พึงพอใจขึ้นนั้นก็จะน้อยลงไปด้วย เพราะฉะนั้นหลักสารานิยธรรมหกประการนี้เนี่ยเป็นหลักธรรมที่ให้เรานั้นระลึกนึกถึงกันในเรื่องของคุณงามความดี การจะคิดการจะพูดการจะทำก็ให้เราตั้งจิตเมตตาคือปรารถนาให้คนอื่นมีความสุข สิ่งของต่างๆซึ่งเป็นของเราซึ่งมีของเราเนี่ยที่หาได้มีได้นั้น อาจจะเป็นของเราก็จริงแต่เราสามารถเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้ไหมแบ่งปันให้คนอื่นได้ไหมการให้นั้นผู้ให้นั้นถือว่าจะเป็นที่รักของผู้ที่ได้รับและได้ประโยชน์และได้ความสุข ส่วนสิ่งของที่เป็นส่วนรวมหรือเป็นส่วนกลางนั้นเมื่อเราจะต้องใช้สอยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหรือกติกาของสังคมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะการประพฤติปฏิบัตินะให้เสมอเหมือนกันทั้งข้อปฏิบัติและความคิด ก็จะนำความสุขมาสู่สังคม หลักธรรมทั้งหกข้อนี้ถ้าใครประพฤติปฏิบัติได้ จะเห็นได้ว่าจะนำความสุขสงบมาสู่สังคม อย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำความสุขมาให้ ความพร้อมเพรียงนั้นก็คือเราทำอะไรภายใต้กฎกติกาที่เหมาะที่สม ของสังคมนั้นๆแล้วปฏิบัติแล้วเคารพสิทธิ์ของคนอื่นด้วยนะในสิทธิของตัวเองในการที่จะถือปฏิบัตินั้นก็ส่วนหนึ่งสิทธิ์ของผู้อื่นนั้นก็ส่วนหนึ่งถ้าเราทั้งหลายนั้นประพฤติปฏิบัติได้เช่นนี้เชื่อได้ว่าสังคมของเรา เมื่อมีเหตุการณ์ใดๆขึ้นถ้าเราตั้งจิตเมตตาไว้เป็นเบื้องต้นการกระทบกระทั่งที่จะทำให้ไปสู่การทะเลาะวิวาทการทะเลาะวิวาทที่จะนำไปสู่ความเสียหายของชีวิตของบุคคลซึ่งอาจจะตัดสินใจผิดครั้งเดียวอาตมาเคยกล่าวกับหลายๆท่านไว้ว่า แค่เราระงับโทสะไม่ได้แค่หนึ่งครั้งแล้วครั้งนั้นเป็นโทสะที่แรง เราอาจจะสูญเสียทุกอย่างในชีวิตทั้งหน้าที่การงานที่อุตส่าห์สั่งสมทำมาทั้งคุณงามความดีที่อุตส่าห์สั่งสมทำมาจะหมดสิ้นไปด้วยแรงของโทสะ ถ้าเรามีอาวุธเราก็จะจับอาวุธประหัตประหารกันถ้าเรามีสิ่งใดที่จะทำให้คนอื่นหรือทำให้สมปรารถนาความรู้สึกของโทสะในขณะนั้นเราก็จะทำ อันนี้ก็เป็นข้อเตือนสติให้เราทั้งหลายนั้นลองพินิจพิจารณาดูว่าสารานิยธรรมทั้งหกประการนี้สามารถที่จะช่วยเหลือให้เราอยู่ในสังคมด้วยความสุขให้ทุกคนในสังคมระลึกนึกถึงกันด้วยคุณงามความดีที่ทำต่อกัน ในวันนี้ก็ ขอเจริญพรเจริญธรรมกับทุกท่านในท้ายที่สุดนี้ก็ขอน้อมนำคุณพระศรีรัตนตรัย คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ บุญบารมีธรรมของบูรพาจารย์ที่ท่านทั้งหลายเคารพนับถือบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายเพียรทำขอจงมาเป็นตบะเตชะภรวะปัจจัยหนุนเนื่องนำให้ทุกท่านเจริญยิ่งในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร
องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม